สวัสดีค่ะ พบกับเจ๊กะตีนาใหญ่สวีเดนอีกแล้ว อยู่ที่บ้านสวนบ้านสวนนะ มาเที่ยวสวน อยู่ที่คอนโดเดินมาบ้านสวนนะ ดูสิพี่ยาดาเอาก๋วยเตี๋ยวให้กินด้วยทุกคนเนาะน่ารักมากเลยแกทำก๋วยเตี๋ยวมาฝากด้วยดูทุกคนดูกันดิ <laughs> เดี๋ยวไปเปิดดูนะว่ามีอะไรมั่งเนาะ ดูดิ กับดอกไม้สวยๆ บรรยากาศดีมากเลย 14 องศาวันนี้ แต่แดดดีมากเลยทุกคน ดูดิเจคตี้ก็ใส่เสื้อแขนยาว โอ้ย หนาว โอ้ยนะ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวดูสิพี่ยาดาเอาก๋วยเตี๋ยวให้ ลุงแตงโมดูสิโอ้ เต็มไปหมดเลยดูดิ มีทั้งน้ำส้มทั้ง ดูดิบอดน้ำซุป แกทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะดูดิบอด ดิกระดูกหมูเลย กระดูกหมูทั้งนั้นเลยดูสิคะ โอ้ ดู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 โอ้ยน่ากินนะน่ากินนะ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ที่สวนนะแกเอาก๋วยเตี๋ยวมาให้ดูดิ ดูดิ กับบรรยากาศดีมากเลย จะกินก๋วยเตี๋ยว ตอนเย็นจะกินก๋วยเตี๋ยวแล้วพี่ยาดาเอาก๋วยเตี๋ยวมาให้ ดูสิคะที่บ้านสวน แกห่อก๋วยเตี๋ยวมาให้ด้วย ดูสิโอ้ ต้องขอบคุณพี่ยาดามากเลยนะ เอาความก๋วยเตี๋ยวมาให้คุณลุงแตงโมกิน อ๋อ แดดดี แดดดีโอ้ แดดดีร่มรื่น14 องศา ดูลุงเลิกงานมาแล้วบ่าย 3แล้ว คุยอยู่ โอ้ดูสิพัด ดาวเรืองสวยมากเลยเนาะเป็นพุ่มๆ ดูสิ อันนั้นฟักกินหลายรอบแล้ว เนี่ยอันนี้มันเกิดมาใหม่ละ มีสองลูกจะได้แกงแล้วพี่ยาดา ฟัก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  ฟัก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  ฟัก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 ดูลุงเลิกงานมา หนาวหนาวหนาว นี่เป็นไง ดาวเรืองดาวเรืองมาจากประเทศไทยนั่นน่ะทุกคน อันนี้ดาวเรืองสวีเดนดอกสีส้มๆ อันนี้ประเทศไทยดอกสีเหลืองๆ <laughs> แตกต่างกันนะ ต้นเตี้ยๆนะสวีเดนของไทยต้นสูงๆ อันนี้ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบ ดาวเรืองทานตะวัน ดอกสีม่วงม่วงม่วงอ่อนม่วงแก่ชมพู นะอันนี้ดอกอะไรดาว ดอกดาวกระจาย ดอกดาวกระจายหรือเปล่าที่พี่ยาดาบอกไม่แน่ใจ มะเขือเทศดูสิคะดอกหมวกดอกหมวก นะ ดอกหมวกโอ้มะเขือเทศเยอะ มีฟักทองด้วยนะทุกคนฟักทอง อันนี้จะเอาพันธุ์มันแล้วนะต้นแรกของหมู่บ้าน <laughs> จะเอาพันธุ์มันเก็บไว้ ดูเดดาวเรืองอันนี้ก็สวย อันนี้โอ้ฟักทองฟักทองจะได้แกงละอาทิตย์หน้า นะคะ โอ้ดูสิคะบรรยากาศ บรรยากาศบรรยากาศเนาะโอ้เย็นมากหนาวเย็น14 องศาวันนี้นะคะ ที่helsingborgสวีเดนดูสิ บรรยากาศร่มรื่นเนาะน่ามานอนเนาะนอนเล่น <laughs> นะเรือมานั่งโม้กันนะมันหยุดแกหยุดก็เลยมานั่งคุยกัน แกก็เลยเอาก๋วยเตี๋ยวให้เจ๊กะซี่กินด้วย กลับไปกิน ดูบรรยากาศสิคะ แต่ฝนไม่ตกนะ ดีมากเลยเนาะ สวยงามค่ะ สวยงาม โอ้ยวันนี้แดดดีเนาะ แดดดีมากเลยทุกคนดูสิ โอ้ย เนาะแดดดีอากาศก็ดีดี สดชื่น สดชื่นนะคะ ดูสิคะ โอ้ดูดี ดูดี ดูดี แดดดีแดดดี แดดดีอากาศก็ดีดี ดูดิโอ้ มะเขือเทศมะเขือเทศ
เจ๊กับซี่กับลุงขอตัวกลับคอนโดก่อนนะคะ หิวแล้วนะ จะไปทำอาหารกินที่คอนโดนะคะ
ดูวันนี้ลุงทำอาหารนะคะ ดูสิฮอทดอกกุน <laughs> กินคนเดียวแล้วเนี่ย มีทั้งไข่ ไข่สองลูกดูดิแกน่ะ ดูดิที่แล้วก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวจะอุ่นก๋วยเตี๋ยวกิน ทอดฮอทดอก
ว้าดูสิคะคุณลุงทำอาหารเสร็จแล้ว ดูสิคะคุณลุงบอกว่าฉันทำอาหารสวีเดนกินเองนะ ฉันกินก๋วยเตี๋ยวกับเธอแล้ว ฉันรู้สึกว่าท้องไส้ฉันไม่ดี <laughs> คุณลุงบอกว่าฉันไม่กินนะวันนี้
ก๋วยเตี๋ยวไก่ลวกเส้นอยู่ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ไม่ได้ตำพริกป่นเลยดูดิ ใส่พริกป่นฝรั่ง <laughs> ตำพริกป่นใส่พริกป่นฝรั่งเนี่ยมันจะเผ็ดไหมเนี่ย ลุงบอกว่าเผ็ดแต่เรากินแล้วดูเหมือนจะไม่เผ็ด ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวได้ที่แล้วนะลวกเส้นอยู่ก๋วยเตี๋ยวไก่เอาไก่ใส่ น่ากินไหมทุกคนดูสิโอ้ ดูดิดูดิ กระดูกหมูกระดูกหมู ไก่ไก่ลวกเส้น เดี๋ยวจะได้กินแล้ว ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวค่ะดูสิดูก๋วยเตี๋ยว ที่helsingborgสวีเดน <laughs> น่ากินไหมคะดูดิ นี่ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ <coughs> กับผักโอ้น่ากินนะ ดูสิคะ โอ้ดูดิเอาน้ำใส่ก่อนเอาน้ำใส่ก่อน นี่ดูสิคะน่ากินไหมใส่พริกลงไป <laughs> ใส่พริกเผ็ดๆ นี่ใส่พริกเผ็ดๆเลย ไม่รู้จะเผ็ดหรือเปล่าใส่ให้มันเผ็ดๆนี่ดูสิซูมใกล้ๆก๋วยเตี๋ยวไก่ มากินก๋วยเตี๋ยวกับเจ๊กัสซี่แล้ววันนี้ <laughs> ดูสิคะโอ้เผ็ดเผ็ดไหมดูหน้าตา กับผักโอ้น่ากินจังเลยดูสิ ดูสิก๋วยเตี๋ยวที่helsingborgสวีเดนดูสิ เจ๊กัสซี่ใส่พริกเยอะๆแต่มันพริกที่นี่ไม่เผ็ดเหมือนที่ประเทศไทยหรอกค่ะดูสิก๋วยเตี๋ยวไก่ ใส่น้ำส้มก่อนใส่น้ำส้มก่อน เจ๊กัสซี่ใส่น้ำส้มก่อนค่ะ เป็นไง ดูดิโอ้กินกับผักนะก๋วยเตี๋ยวไก่วันนี้ น่ากินจัง ดูลุงดูมวย <laughs> ดูมวยไทย <laughs> ลุงเอ้ยชอบมวยไทย
เจ๊กะซี่กับลุงขอตัวก่อนนะคะ bye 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 พบกันใหม่ EP หน้ากดไลค์กดแชร์ให้เจ๊กะซี่หน้าใหญ่สวีเดนด้วยนะคะ bye bye